สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีผู้ติดตามช่องหมีนันธิดาชาแนลนะคะ มื้อนี้ก็เตรียมตัวลงมาแล้วค่ะพี่น้องคะมาของแต่งตัวแล้วนะคะ องค์หญิงแคทมี่ก็กำลังแต่งหน้าอยู่ตอนนี้ถ่ายองค์หญิงไม่ได้นะคะ
ถ่ายองค์หญิงไม่ได้นะคะเช่นในโป
<laughs> เพราะว่าองค์หญิงโปอยู่นะคะ
คู่อยู่นะคะ
พี่น้องคะ อันนี้กับชุดไหมนะคะ ชุดไหมเป็นสีม่วงนะคะ
สีม่วงคือเหลือง
จะกับสีเหลืองนะคะสองชุดนะคะ
เออ
ขอบคุณน้องกันด้วยนะคะเป็นว่าอันขอ support พี่มีเรื่องชุดประสันโอ้ขอบคุณอย่างมากเลยนะคะ ขอบคุณที่ให้ความรักความเมตตานะคะกับพี่มีด้วยน้องกันเด้อ
มันเป็นช่างเหรอยาย
<laughs> อันใดก็
มันเป็นช่างแต่งหน้า
บัวจ้าเพิ่นสร้างให้เพิ่นสร้างให้ขอบคุณอย่างมากนะคะ ตอนนี้เพิ่นว่าเพิ่น ติดโควิดนะคะ แบบว่า มันยังไม่ออกอาการอะไรมาก แต่ก็ขอให้น้องกันหายไวๆนะคะ แต่ เพราะว่าคือเขาบ่ฮู้ตัวน่ะเธอแบบ อันเราว่าเราก็บ่มีอาการอหย่างรุนแรงนะแค่นี้
อืม
แต่ว่าเราก็โอเคอยู่ว่าซั่นว่า
ช่วงแรกมันก็เป็นสั่นละ
จ้า
แต่อย่าให้ลงปอดนะคะต้องรีบรักษา
นั่นแหละตอนนี้ก็รักษาแล้วนะคะ ก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ หายไวนะคะ น้องกันค่ะมื้อนี้กะแม่คิงเพิ่นกำลังอันเตรียมหม่องถ่ายรูปอยู่นะคะ บอร์ดเพิ่นว่าอันนักดนตรีหรือว่าทีมงานของเฮานะคะ นักแสดงเวลาแต่งตัวแล้วอันพากันถ่ายรูปอยู่ในห้องอันนี้เนาะอันองค์หญิงเราก็ว่าโอ้ยยายว่าซั่นผู้ทางหลังก็อันกำลังใส่กางเกงอยู่ผู้นี้ก็ตั้งท่าถ่ายรูปว่าซั่น
มันก็ติดภาพมันติดไป
แม่นค่ะมันก็ติดภาพที่อาจจะมีภาพที่ว่าไม่ค่อย
เบื้องหลังแบบเบื้องก้น
เหมาะสมไม่ค่อยสวยงามเนาะ บัดนี้ก็เลยบอดเพิ่นก็เห็นว่ามันตรงนี้มันดูไม่โอเคเท่าไหร่นะคะเราก็เลยบอกว่าอยากให้มีหม่องถ่ายรูปนะคะ ก็แม่นความเพิ่นค่ะ <laughs> ถูกต้องเลยนะคะ เพราะว่าถ่ายรูปออกมามันก็จะได้สวยนะคะทำเดี๋ยวเราไปดูแม่คิงทำกันนะคะ ว่าเป็นจังใดนะคะ มันจะสวยงามขนาดใดนะคะ แม่คิงไปเอามาแล้วนะคะ ไปเอาอุปกรณ์ ตกแต่งทั้งหมดทั้งมวลมาแล้วนะคะ ความทุ่มเทของ costume ของเรานะคะ พี่น้องคะไปดูกันค่ะ เบิ่งเหตุงานอยู่ผู้เดียวหมู่บ่ทันมานะคะ แม่คิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เบิ่งเหือเบิ่งเหือ
โอ้พี่น้อง
เลียนหน้าเลียนหลังอยู่ทุ่มเทมากๆเลยนะคะ แม่คิง
เพื่อความ
เพื่อความสวยงาม
สวยงามนะคะ
อะ รัง
เพื่อความอลังการพี่น้องเบิ่งกำลังสิเลี่ยงตัวอักษร
<laughs> จ้า ป้าตัวหนังสือนะคะ อันนี้ไปสั่งทำมาใช่ไหมคะแม่
จ้าพี่ชายเป็นคนทำค่ะ
ว้าว
นาริตะไลท์
ลานิตะไลท์นะคะโอ้โห
เป็น backdrop ถ่ายรูปของ
สวยงามค่ะ
น้องๆนะคะ
จ้า เบิ้งแม่ข่อย
อะไรลูก
ถอดเกือบ
อะไรนะคะ
เดี๋ยวจะช่วยแม่คิงติดด้วยนะคะ
อะไรนะ
เดี๋ยวน้องหมีจะช่วยทำงาน
แม่คิงอยู่ออฟฟิศ
เบิ่งค่ะ นะคะฉาก
ว่า แคมป์น่ะอยู่บ้านแม่น่ะเข้ามาทำ backdrop แม่เอาสูตรมา
ฝนกสิตกพ่อบีทมาแล้วสวัสดีค่ะพ่อบีทสวัสดีค่ะโอ้ชุดบอสใช่ไหมคะสวยงาม
ให้บอสก่อนแม่ก็เลยยังไม่ได้กลับไปเทิงเลย เออถ้างั้นไปรับน้องหน่อยแม่กำลังทำ backdrop อยู่ก็เลยยังไม่ได้ออกไปไหนนะโอเคครับ
เดี๋ยวกสิซอยแม่คิงเฮ็ดงานนะคะน้องมีสิซอยติดอันนี้ จังค่อยสิไปแต่งหน้า ออกไปข้างนอกหมดแล้วนะคะเครื่องดนตรีอะไรต่างๆนะคะ พี่น้องปักตะไคร่ซอยกันด้วยค่ะ
รองเท้า รองเท้าผมก็ใส่รองเท้าไปแดดไง
ตอนนี้ทางทีมงานนะคะสตาฟก็กำลัง
ทำไมไม่ ท่านเลย
ติดตั้งอุปกรณ์ป้าสวัสดีค่ะ <laughs> จอ LED ของเรานะคะ อัน บอกน้องนาริตามาปักตะไคร่ <laughs> อาจารย์คอนวอยเพิ่นกำลังหาหลังคาอยู่ พุ่นลูกชายย่างพะเวิบพะเวิบมาแล้วพุ่น ภาวนาอย่าให้ฝนตกค่ะพี่น้องโอ้ยมีผู้ใดให้มาไล่อาจารย์คอนวอยบ่เนาะนี่ติดต่อหาอาจารย์สันเด้อ ระเบิงพุ่น บ่มีตกต่ำเพื่อนนี่แม่ปอสวัสดีค่ะแม่ปอมาแล้วนะคะอะไรไม่รู้เยอะแยะเลยเพื่อถือ
ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs>
ป๊อปป๊อปมีสูตรใหม่ไม่ต้องมีนะ
สวัสดีพี่หนุ่มค่ะ โอ้ยกางเกงตัวนี้
แต่งตัวเซ็กซี่กันทุกมือใช่ไหม
เว้ยมันว่าเสกดอกทำเนี่ย <laughs> อันนี้ทีมงานสตาฟเต็นนะคะเต็นมาตั้ง เต็นมาตั้งโอ้ เว้ากับปะทอง พูดเนี่ยอาจารย์คอนวอยเพิ่นขึ้นสูงแล้วบัดนี้ ด้านนู้นก็จะเป็นทีมงาน LED นะคะ อย่าตกเด้อ แหวกออกตรงกลาง <laughs> มื้อแลงพี่น้องสิบ่ได้ม่วนหน้าฮ้านนะคะดีแต่ว่าหน้าฮ้านบ่มีขี้ตมว่าซั่นได้เล่นบุญบั้งไฟ เดี๋ยวไปปิดไฟก่อนนะคะ นาริตะไลฟ์ SF Show นะคะแสงทองฟินแลนด์โชว์
ใช่ค่ะ
ให้ดูป้าย ว้าว เหลี่ยมภาพๆเลยพี่น้อง
อะไรดี
จ๋า
สูตรนักดนตรีกับตัดไม้ได้รอบนี้
ป้าดสูตรนักดนตรีกระตัดใหม่
เห็นแล้วบอกน้ำเพิ่นนั่นน่ะ
เดี๋ยวไปเบิ่งห้องนักดนตรีค่ะ
สูตรนักดนตรี ตัดไม้บัดที่นี่
โอ้โห
เพิ่นก็เรียกว่าต้องได้ถ่ายรูป
จ้า
ทุกคนคือแต่งตัวเสร็จก็คือมาเยอะหาที่ถ่ายรูปที่ไหนแม่
ค่ะ
ก็เลยนี่แหละพี่น้อง
โอ้สุรอบเฮากับบ่ค่อยได้ถ่ายรูปเนาะค่ะแม่เพราะว่ามันบ่มีพื้นที่เนาะมันอยู่ข้างในอันนี้ก็
แม่น
ข้างในก็ว่างแล้วก็เลยมีพื้นที่นะคะจัดสถานที่ถ่ายรูปนะคะ
ลบผลได้พี่น้อง
จ้า เดี๋ยวไปเบิ่งสูตรอาจารย์นักดนตรีพี่น้อง ปาดอันนี้สูตรอาจารย์นักดนตรีตัดใหม่นะคะ ปาดพี่น้อง
เขาใส่ตีนมันก่อนเดี๋ยวผู้บ่า
<laughs> ลูกชายข่อยเอาไปร้องเราก็ใส่บ่เป็น <laughs>
เออ
มันมีเงินเหลือใส่ซื้อมาตัวมี
ใส่ขึ้นบ่ได้ว่าซั่น มีทุกท่านนะคะ
แม่ล่ะ
อันนี้ของจันเอิร์ธ
มันเหลือใส่เนาะเหลือใส่
อันนี้ของจันเอิร์ธนะจ๊ะ
เหลือใส่ลาย โอ้รวย
สุขคนค่ะพี่น้อง
เออเศรษฐีมันเสร็จปุ๊บเลยเรื่องแบบ
ปาด
เชื่อว่าถ้ามัน
ว่า พ่อมีใส่เองเลยนะ
ออกงานกลุ่มทำเป็นแสนเนาะทำงานในใหญ่หนีไม่ใครกล้าจับออก
บอนเฮา สุดยอดเลย ของผู้ใดเนาะว่างอยู่นี่ อันนี้ของออแมวเหมียวเมียวเมียวว่าซั่นแล้ววะ
ไม่ใครกล้าจับออกเด้
หนูก็เสือกไปยังงานหมดแล้ว ต้องไปไงอันมือสมบูรณ์หมูพวกเทพใส่ตัวละ
ปาติโช
แต่ธรรมดา
3,000 มันใส่ยังหลัง
เออ
สุดยอดค่ะ
เราเป็นอาจารย์ผมด้วย
อลังการมากสวยงามนะคะ
เราเป็นอาจารย์ผมก่อนคู่ผม
ห้องเงินที่เนี่ย
เราใช้ยามาฮ่า โอ้กับมือเปียกับ
ม
บ่มีแต่ของ
ีบัดนี้
เนาะ
เก่าเนาะ
เป็นหยังเนาะบัดนี้
นี่อาจารย์
ได้หยังกินเนาะบัดนี้ซ่วงเราไป
วงเทียบ
ข้าวสารครับ
<laughs> กินผู้เดียวนี่บ่แบ่งหมู่
มันอื่นเนาะ
บ่แบ่งหมู่ตื่นขึ้นมาใส่อย่างเดียวเลย
เขาก็กินข้าวสารว่าเป็นได้อยู่ครับ
กินตอนไหน ตอนไอ้รับ
<laughs> กินข้าวสารว่าเป็นแต่อยู่เจ้าเป็นหยังนี่ บ่หวานขึ้น
ก็
<laughs>
มันกินแล้วมันมากินเด้
เออ
กินได้นี่อยู่ได้
เออ
มันเมื่ออยู่ได้
แมน
เอ้ยสอนมูล
ให้พลังงานเยอะเนี่ย
เอา
มะพร้าวเอ่ยข้าวเออ
โอ้ย สบายสามเลยนี่
เอาได้ยังเอาเดี๋ยว
ข้าวคั่วแล้วก็ข้าวทอดอีกแมันบ่ น้ำตาล
ถ้า
โอ้น้ำหวานกินไปแต่แซ่บแท้มาบ่แบ่งข่อยอีหลีตัวนี้แหมกินผู้เดียว
ไม่สันเปิดที่ก่อนเอามา
แซ่บ
เราว่าจะเปิดนี่เขาราคา
อีหลีตัวนี้
ตัวกะเกี่ยวกับ
ใหญ่
อ่าถั่ว
พลังงานหลายอย่าง
มีถั่วมีงา
ไปป่าตั้งไม่เป็นโตเลย
อาจารย์แมวเจ้าละญาติเรากินบ่นี่
หยาดโอ้ยมันมาหยาดเรื่องเดียว
บ่ทันแล้วบ่ทันแล้ว
อันนี้ขาตั้งมันเป็นโตได้เนี่ย
มันจงไหวกันแน่แบบ
อ่าฮะ
ใจง่าย
ใส่งา
แม่นต้องขาตั้งของง่าย
มุ้ยหนำใจเลยอาจารย์
มีต้องขาสั่งก็ตั้งสิได้ง่ายเนาะ
เงา
เดี๋ยวพลาดไป ทำไป ที่ทำไมเนี่ย
คือจังได้ยินมาไปเอาคีย์บอร์ดมาคือไปใส่อิหยังใหม่ก่อนอาจารย์
เอาตัวนี้
เดี๋ยวของดี
ไปเอาแนวนี้ล่ะ
เรียนกันร้องไห้
<laughs> แล้วไม่เนี่ยอยู่ดีๆแกล้งขึ้นจาดหมู่ดิ <laughs>
ว่าหลาย
เออบรรยากาศอาจารย์นักดนตรีค่ะ เตรียมความพร้อมนะคะ อยู่ในห้อง เก็บเครื่องดนตรีนะคะกำลังเตรียมตัว
ผมมีสองแผ่นเรื่อยๆเดี๋ยวผมไปเบิ่งก่อน
ผู้ใดสิไปปักตะไคร้บ่นี่
โอ้
บ่ให้ฝนตก บ่ได้จะคนคันปักได้ท่วมเลยแม่นบ่ <laughs>
มันเป็น
เดี๋ยวไป
อุทกภัย
เดี๋ยวไปติดป้ายช่วยแม่คิงกันนะคะ เรามา แกะตัวหนังสือนะคะน้องมีสแกะเทปกาวออกให้แม่คิงนะคะ ช่วยแกะเทปกาวให้แม่คิงติด เพราะว่าขั้นให้น้องมีติดคือสิเบี้ยวนะคะ <laughs>
เป็นระเบียบทุกอย่างค่ะ
แม่นบ่แม่เขาต้องซอยกันเล้งแม่นบ่ น่า นาริ อยู่บ่เหรอแม่ เขาบ่ใส่ 3M แม่นบ่
บอก ได้อยู่
โอ้มันเป็นอันนี้กระดานบ่แม่นโฟมติดอยู่ดอก
ปอ
ฮะ
ติดหล่นมาทางนี่บอลเนี่ย
ชึบ โอ้ ใส่กางเกงขาสั้นอันนี้กางเกงเบอร์ M ด้วยนี่แม่ใส่ได้แล้ว
มันมอง
ด้านนู้นติดไหมคะผ้าอันนี้
บอติดฝั่งเดียว ก็เลยว่ามันจะทำยังไงจะติดแบบ
เดี๋ยวเอามานั่งเดี๋ยวถามคนก่อน
ติดตั้งแต่เริ่มฝั่งนี้เลยบอล
มันก็
แต่
นี่กระเป๋าเขียว
ต้องเลยหัวคนไปแม่ต้องหาบันไดเลย
อืม แต่ว่าขอความนี่เฮ็ดมาสำหรับ อัน ไม่อาจแผ่นหนึ่ง
อือฮึ
ความกว้าง
ตรงกลาง
แม่ก็เลยว่าสิใช้แต่ตรงกลางโลด
จ้ะ
อ่ะเอาตัวนี้เขาตัดก่อน
โอเค
ที่กระแตกโอ้ย
เดี๋ยวเราต้องฝากนี่มานั่งอาจารย์นักดนตรีไม่ใส่เลย
เงินหลายๆคือกัน
บ่มีครับไม่แต่
โอ้ย
เป็นเลข
เออเออจ้ะ
เงินหลายๆเนาะ
เออมาแล้วเขามาให้เด้อ
ไม่มีเงินหรอก
เอาใหม่ค่ะ
เออ
จัดฉากคน
เอา ก็เหลือแต่เด้อ
เดี๋ยวค่อยเก็บนะ
เออ อันนี้ อาจารย์เอาไอ้ก่อน
เนี่ย
เอากระเป๋าก่อนมาแรกบนหลังเขาจะเอาของมาให้
เก็บงานที่หลังรถ อ่า
เอาใครที่บอก
ถ่ายคลิปจ้า
อ๋อก็เห็นแล้วเอาดาบตามกล้องไว้อยู่พี่น้อง
คนกดใหญ่นี่แหละ
โอ้ย
กระเป๋าแม่ปอน่ะหวานโพดทั้งทั้งไก่สิจีของแม่
พี่หมี พี่มีเรายืนอยู่ไก่ซื้อได้พี่น้องดากแล้วเหรอน้อย
แม่
อุ้ยแต่ว่าตอนนี้ลดหุ่นได้เยอะมาก
ใส่เบอร์ M แล้วค่ะ
ใส่เบอร์ M แล้วนะคะ แล้วก็ใส่สุดนักร้องสุดคุณแม่แพ้วพ้าวได้แล้วนะคะแม่
ใส่สูทคุณแม่เลย
แม่ปอสินางเบิงเพราะว่าแม่ปอเมื่อย ให้แม่คิงกับพี่หมีเฮ็ด
ได้เลยค่ะ
นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นฉากถ่ายรูปข้างในนะคะ
ใส่รถได้เลยแม่
พากันเบิงดีๆเด้อตีแต่ผู้เฒ่าสองเฒ่านั่น
อืม
จ้า
ไปรุ่นคุ้มงานบอกค่ะ
โอ๊ยปิดกล่องก่อน ยางเลยค่ะลุงเห็น บ่แม่นพี่น้องเขาจะเอาโป้ยางโป้
ลุงฮิปโปอ่ะ
ยังไม่ได้เปิดห้องค่ะ เอาไว้นั่นล่ะเดี๋ยวปอเอาเข้าไป แม่นค่ะ เอาตะกร้าโอ้นั่นดิ
พี่โป๊
ของใครไม่หมด
พี่ไม่ใส่เสื้อเหรอคะ
หมดเลย
ต้องหมุนหมดเลย
เป็นอย่างสิบลง
พ่อว่าแม่บ่พ่อได้นี่
บอติดไล่โชว์จะติด
อ๋อแล้ว
โอ้ย เออ
เอียงลง
ลีเนาะ
แม่เอียงลง
ก็ได้แล้ว
อะไร
พกไว้ข้างนอกก็ได้แต่
เบาๆมันตามลง
ไว้ที่ไหนที่เราเอาง่ายๆนะ
นี่เอาไว้มองประตูได้แล้ว
แม่เลยถึงเขากินง่ายๆแหละแต่ว่าบ่ให้กินนะ
ได้บอ มีบ่
เอียงซ้ายมา
ผู้ใดเอาลง เอาลงเลยบ่
ได้บ่มี เดี๋ยวบ่
อ๋อ
เฮ็ดก่อนอยู่เด้อชุดอันของอัน คุณนนท์เพิ่นหาน่ะ
งานสุดอันพูดกันใช่ไหม
อยู่ในหันน่ะมันไก่อยู่ไก่พวกไก่ที่แต่ว่า
เพลงกันหลายคนบอก
จ้ารอบแรก
จำบูอันนี้
โอ้ย
มัน ใส่เป็น
ไปเดี๋ยว
ว่า
เอาลงเลย
เอาเหนียวลงบ่ เบิ้งในจานตั้ม ได้บ่
ไม่ต้องเอา นี่เป็นมันลงตามนี่เนี่ยต่างๆมันต่างด้วย ขึ้นอีกหน่อยนึงค่ะ เอียงซ้าย
ก็สิเอาขึ้นไปก็กันจังสิมากด
เอาขึ้น เอียงซ้าย ซ้าย เอียงซ้ายเป็นหัวแม่
สิบ่
ซ้ายโอเคจ้ะ
แต่นี่บ่บ้านกดดอกของไปอยู่ เออ ตามเอาเนี่ยมาอันนี้ บ่ภาพประสานเอาแม็กมาบัดนี้
เออ
สวยจนแล้วจังอันจุดพอ
นอนเบิ่งแบบมันเอียงเนาะ
เนาะ ตามจะเอาอันแม็กมายิ่งให้แม็กกันหมด
จะตั้งยิงให้หน่อยดิ
ที่ดีนี่เอาขึ้นจักหน่อย เอาขึ้น เออเอาอันนี้ สอง พอ
ครับผมครับผมมาเลยครับผมครับผมได้เลย
ยกขึ้น
เฮ้ย
ไป เออมีคนแก้ผ้า
มันก็ติดเป็นยังสีเบี้ยวอยู่ที่
แม่
ไหน
คุมงาน นี่เขาเนี่ยอันผู้นี้คุมงานพี่น้อง จันต่ำมาคุมงาน
เดียว
ยก เห็นคือเกา ฉากถ่ายรูปค่ะ
ตรงนี้ ครับ คือ
เอาไปทางซ้ายอีก
ตามจะเอานี่ มายิ่งไม่ตามเนี่ย
อย่านะจัดการนะเออ
เราอีกนิดนึง
มันเอียงนี่แม่ระวัง กับแม่ไป
หน้าไหนกันนะ อันนี้ที่เอาใส่วางประมาณตอนนี้นะตามได้บอกมันเบิร์มันเป็นสี งามบอ S S โชว์คือเนาะ
อ่าฮะ
กัดอยู่ S S โชว์ ลองดู
อาจารย์นักดนตรีก็จะมีสถานที่ถ่ายรูปแบบปังๆ
ถอยหลังมาก่อน
ติดอันโชว์ก่อนสโลโอ
ตักไรสู
นี่ไงเนี่ย
เนาะติดพลังเนาะเออติดพลังซะ โชว์
อะไรเงี้ยไปวุ่น
เดี๋ยวอ่านถ่ายก่อนซะตัวถ่ายตัวเราเป็นยูก่อน
S H โอวิว
อืม
เดี๋ยว
เออ ตำตำกับมีหัวสีให้จังแล้วเนาะ
โอแมนเก่าไว้
โอ้แม่นว่ะคุมงาน
ทำงานอย่างเดียว
แน่นอนแน่นอน
เราจะได้มีแบบฉากถ่ายรูปแบบปังๆ
แถบฉากแบบโซโคร
แม่คิดว่าจะฉากแบบโซโค
วันนี้แค่เจ็บวันนี้แค่ผมไม่คิด
มาเมน ฉากมันเออมัน
ฉากมันโซโค
แค่แต่ตรงนี้มั้ง
เก่า แต่ว่าก็คือต้องใช้กล้องดีๆนะคะแสงแบบกลัวๆนะคะถ้าแสงไม่พอก็คือ
อ่ะ
อย่า ร้องตะโกน ให้ก้องฟ้า
ครับ
ว่าหนังผู้ใหญ่ครับ
รถตู้คือว่าไทยในรถตู้คลิปนั่น
ไปแล้ววัน
เออ มีเอาของไปจักหน่อย สิมาหาบันอยู่ โอเคค่ะ จะแตะไม่เป็นจะพากด ไป
ใช่ไหมแม่ ขวาเอียงขวายัง
บอก
โอเค เออเลิศเลิศเลิศ นัวรอลิงมันตกลง
โอ๊ย
กดให้แม่
มองเห็นประเด็นกด
จะว่างไว้คืน
อืม เอามาตั้งขวากันมานะเธอ
ได้ไหมคะ
โอเคได้ได้ สม ได้อยู่แล้วกันเนาะ เออสิกดได้แบบนี้
แม่รอลิงมันต่ำลงกว่ามูน้อยหนึ่ง
เอาขึ้นอีกหน่อย
จ้ะ มันเหลือหน้าเลย
ได้บอ
เอาลงน้อยหนึ่ง เอียงซ้าย เอียง โอเคค่ะ
ได้บอ งามซ้ายกดบอ ได้แล้วเนาะ หรือยังไง
โอเค
บอกมันเห็นมันเห็นปะถือมันเห็นแบบ
กดเลย ติดเสร็จแล้วนะคะ นาริตะไลฟ์ SF Show
เสร็จเรียบร้อยนะคะ ติดตัวอักษร ขอบคุณน้องหมีนันทิดานะคะ ผู้ช่วยนะคะ ผู้ช่วยช่างนะคะ
จ้า ผู้ช่วยช่างช่างผู้ช่วย
ช่างจำเป็นเหมือนกันนะคะ วันนี้นะคะ ฉากถ่ายรูปนะครับพี่น้อง อันนี้คือ พื้นสีฉากนี่เพื่อนบอกว่าจะให้แบบ คือพอมาถ่ายรูป ศิลปินหรือว่าอาจารย์นักดนตรีคือแต่งตัวหล่อแต่งตัวสวยเสร็จปุ๊บก็มีจุดถ่ายรูปคือผมมาถ่ายแล้วอยากให้แบบว่าคนถ่ายเนี่ยเด่นแต่ว่า
ค่ะ
พื้นสีนี่เนี่ยคือมันมีอยู่แล้ว
อ่าฮะ
แล้วที่นี่ก็เลยว่าเราก็ถ้าเกิดว่าไปพ่นสีใหม่กลัวว่ามันแห้งบ่ทันพี่น้อง
จ้า
ก็เลยเอามาใส่งานเลยก็คิดว่าจังใดพอแต่งตัวออกมาแล้วนี่ก็น่าจะดูดีอยู่
<laughs> ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วทีนี้ทำไมถึงเอาอันนี้มาติด เพราะว่า ธีมของ รอบนี้ก็คือเป็นธีมอีสาน
ผ้าไทย
นะคะ เป็นอีสานผ้าไทยเพราะนั้นแล้ว
อ่า
อันนี้ก็คือเป็นตุงของคนอีสานบ้านเฮาที่เขาจะเอาไว้ประดับน้ำวัดน้ำว่า
จ้า จ้า ยามมีบุญมีงานสินะแม่
เฮาเน่ะเอาไปใส่ในงานโซ่แล้วแต่ว่าเฮาก็เลยเอามาประดับแบบว่าเอามาขึ้นฉากถ่ายรูปนะคะ
อ่า <laughs> จ้า ค่ะ
ก็คือ ฉากความกว้างประมาณ3เมตร60นะคะ3 เมตร60ปูด้วยพื้นแบบหญ้าเทียมพี่น้อง
จ้า อือฮึ
พื้นหญ้าเทียม
อืม
อันนี้เพิ่นไอ้บอสยังไม่เห็นนะคะเพิ่นยังบ่รู้ว่าเป็นสีนี้เป็นนี้อะไรแต่ว่าก็คือเราก็ทำไปก่อนนะคะ
<laughs> จ้า ค่ะ
ก็คงจะต้องเป็นช่างกล้องจากบ่าวภูไทยสตูดิโอมาทำนะคะ
ใช่ ค่ะ สั่งกองเพิ่นเป๊ะอยู่แล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยวเก็บของก่อนไหมกลับแม่คิงก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมนะคะ คลิปนี้ไว้สำนี้ค่ะพี่น้อง คลิปหน้าพอกันไหมนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวนะคะ โชว์เย็นนี้ค่ะ